เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะ HaRoCross Channel แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Map SkyBlock นะฮะ มาดูในกล่องมี ไอ้กับ lava bucket นะ เอาไว้ทำ cobblestone ชัวร์ป้าบนะฮะ สำหรับ แมปนี้นี่จะมี quest อยู่ ห้าสิบ เควส นะ เดี๋ยวจะแปะไว้ด้านล่างนะฮะ คุณผู้ชมสนใจท่านไหน อยากเล่นเดี๋ยวผมจะแปะหมุดเกมนะฮะ เก็บแปะลิงก์ไว้ เอาไว้ไปโหลดกันนะฮะ อยากเล่นกับเพื่อนหรือว่าอยากเล่นคนเดียวก็ตามสบายเลยครับ เดี๋ยวขั้นแรกเราปล่อยต้นไม้กันครับ อุ๊ยเจ้า อื้อหือ นี่มือทำด้วยอะไรเนี่ย เรื่องจริงนี่มือแตกไปแล้วนะฮะ เอ้ย เอ้า ไม้ไปไหน อ๋อ ไม่ร่วง โอเค ไม้มีน้อยนะฮะ ใช้สอยอย่างประหยัด อ่า ไปเรื่อยๆ จ้า กี่บล็อก ห้าบล็อก อ่า หมดแล้ว มีหกบล็อกนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอ อ่า ต้นไม้ตกลงมานะฮะ รอให้ใบมันหายไปเองนะ รอเมล็ดต้นโอ๊ก เนาะ จะมีดรอปไหมเนี่ย ฮัลโหล อยู่ครับ ตรงนู้นมี เอ่อ เกาะทะเลทรายนะฮะ ไปนี่ไง เราลงมาเร็ว เจ็บ เจ็บ ตัวเตี้ย โดดไม่ถึง ตีเลยแล้วกัน อาจ้า จะต้อง นี่ปลูกที่เดิมเลย โอเค ดูทางด้านการคราฟของนะฮะ นี่เลย ขั้นแรกเราต้องมีกล่องคราฟ นี่ craft table เป็นโต๊ะตรงไหนวะ โอเคครับ ไม้ stick นะฮะ ผมต้องการ เอ่อ เครื่องมงเครื่องมือนะฮะ เอาที่ขุดมาสักหนึ่งอันก่อนนะครับ standby ไว้ โอเค ดูทางด้านในกล่องมีไอซ์กับ lava bucket นะฮะ ก็ให้เราผลิตหิน cobblestone แน่นอนนะฮะ โอเค โจ๊ะ โอเคครับ ให้มันไหลมา อ้าว ลืมขุด โอเค ได้หินแล้ว อ้าว มันอยู่ซะด้านล่างเชียว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราต้องเอาใหม่ แบบ เราจะปล่อยให้น้ำไหลมาก่อนนะครับ นี่ อุ๊ย ผิด ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวไฟ ไฟไหม้ โอเค อ่า อ้าว ดินหมด ไม่เป็นไร เราเสียสละไม้ไปหนึ่งอัน อ้าว ไม้เสือกซับน้ำอีก โอเค อ่า ให้มันไหลมานะฮะ ก็ตั้งไว้สัก ตรง ตรงนี้แล้วกัน ตุ่ม อืม เราจะต้องวาง วางดินดีกว่าฮะ เดี๋ยวไม้มันไหม้ ยังมีน้อยอยู่ โอเค อ่า ลาวา มันก็จะไหลมา จบกัน เกิดเป็นโกโก้คัน อือหือ นะ เดี๋ยวเราต้องเก็บให้ทันนะ เดี๋ยวมันก่อนที่จะลงลาวา โอเค เห็น อ่ะ โอ๊ย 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 ไฟไหม้ อ่า อ่า โอ้ สดชื่น โอ้ หินไหม้ เงียบ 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 มาดูทางด้าน quest นะ เราต้องการ เอ่อ เตาเผานะ เขาบอกเตาเผาหินหยาบนะ เราจะคราฟเตาเผาต้องใช้ หินหยาบ แปดชิ้นนะฮะ เรียงจังซี่เลย แวบ เราจะขุด cobblestone เอาไว้ ขยายพื้นที่นะฮะ เฮ้ยลืมปลูกต้นไม้ ปลูกต้นโอ๊กแป๊บ เอ่อ ปลูกใกล้กันมันจะไม่ค่อย โตนะ ปลูกไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ใกล้น้ำ ชึบ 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 อ้าว เฮ้ย เอ้ย เจอ เดี๋ยวลงลาวาอีกรอบ อ๋อ เดี๋ยวกลายเป็นไก่ย่าง เออจะ โอ้โอ้ย โอ้ย อันนี้ เออ อ่ะ โอ้ เหลือหลอดครึ่ง โอเค เราก็ได้หินมาเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวดู quest ก่อนนะ ต่อไปผมจะทำเป็น ขยายเกาะแล้วกันนะครับ อ่า ให้มันเดินปลอดภัยนิดนึงอะ จะตกตายก็ ต้องมีบ้างเลยครับ อ๋อ กว้างขึ้นมาแล้วฮะ อืม ใช้ได้อยู่ อันนะ เอาหิน แล้วมึงจะล่วงลาวาทำ มันคือทำแมวอะไร อ้าว โดนผัก มีประโยชน์ต่อร่างกาย เอ๊ะ คนละผัก อ่า เอาสักอ่า จะมี quest บอกให้สร้างพื้นที่ให้ห่างจากเกาะ ยี่สิบสี่ บล็อกนะฮะ เพื่อให้ monster เกิด ซึ่งเราอาจจะใช้ตรงนั้นหา item ต่างๆนะฮะ ตอนนี้เลือดเหลือหลอดครึ่งเอาจะตายอีกรอบ ว่าผมควรจะยืนให้ปลอดภัยหน่อยนะฮะ ทำให้มันนี่ฮะใหญ่ๆปลอดภัยแล้วเนี่ย โอ้ รู้สึกว่าไม่นาน pickaxe ก็คงจะพังแล้วฮะ เอาละฮะเดี๋ยวผมจะตัดฉากไปที่ตอน เก็บ cobblestone ได้สัก หลายๆอันแล้วกันนะครับ เอาละก็ตอนนี้เก็บได้สามสิบเจ็ดอันแล้วฮะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะ โดยผมก็คลิกเมาส์ค้างไว้เงี้ย ยืนในระยะที่พอเหมาะนะฮะ นะผมอยากไปที่เกาะไอ้ทะเลทรายที่อยู่ตรงนู้นนะฮะไม่รู้ว่าต้องใช้กี่บล็อกนะ โอเคครับได้รวบอู้ห้าสิบเก้าเนี่ยโอ้ได้เพิ่มขึ้นมาตั้ง สิบสองยี่สิบสองอันนะ สิบสองอันปะวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผม ใน quest บอกให้สร้างพื้นที่ให้ห่าง ยี่สิบสี่ บล็อก อ่า โอเคฮะเพื่อ อ่าให้เป็น monster respawn นะฮะ ให้มันรี เอ่อให้มัน spawn เราก็จะ เลือกทำเล นี้ละกันครับ นี่เลยตรงมุมนี้เลย ออกไปทางด้านหลังเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อ้าวแถม เงี้ย ตรงนี้ให้มันสร้างสักเท่าไหร่ดีวะ โอเค สร้างให้ใหญ่นิดนึงนะฮะ นี่นะ ขนาดก็ประมาณนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น ห้าคูณเจ็ดนะ อื้อหือ หมดเลยครับ บล็อก ห้าสิบเก้า โอ้หินอุดไว้ก่อนครับ ไม่รู้มันจะสปอน จริงหรือเปล่านะฮะ โอเค มาขุดหินต่อฮะ เดี๋ยวเราจะหาทางไปที่เกาะ นู้นต่อ อุ้ย ไปเห็น เอาลงลาวาหมดเลย โอ้ นู่นไงครับ มัน โอ้โห มันสป มันสปอนแล้ว โอ้โห มีคีปเปอร์ด้วยแม่เจ้า ต้องตั้งที่ กันไว้ไกลๆหน่อย วงระเบิดมานี่ อุ้ย มันมาแล้ว อ้อ อย่า แม้แต่จะคิด โอเค นะครับ ตอนนี้ อ้าว ต้นไม้เราได้โตเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวขุดแป๊บ คงไม่ลงลาวาใช่ไหมเนี่ย เอา เอาหินกันไว้ก่อนนะฮะ ว้ามืดเลย โอเค ขุด อ้าว ใช้มือเปล่านี่แหละ คลาสสิก อ้อ ขยายพื้นที่ไปหน่อยดีกว่า โอ้ย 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 ไฟไหม้ อื้อหือ ไฟติดจากไอเทมหรือเปล่านะฮะ สะเก็ดไฟก็ไหม้ได้นะครับ โอเค เราจะ save area หน่อย ตกลงไปนี่ บรรลัยครับ อ่า ได้ต้นโอ๊กมาอีกแล้ว ตัดต้นไม้ก่อนครับ เราต้องเอาไปทำประตูดีกว่า เราไปสร้างบ้านนะ ผมชอบบ้านจากต้นไม้นะ มันดูคลาสสิกแล้วก็เป็นธรรมชาตินะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกหิว อื้อหือ เราต้องรอให้คลิปตายนะ ก็จะได้ไอเทม อ๋อ อ้าว ผมต้องการกระดูกสเกลตันนะ ตอนนี้ เพื่อที่จะได้มาปลูกให้หญ้ามันขึ้นนะฮะ อืม ทางด้านพื้นดินนะครับ ผมก็จะนี่ เอานี่ใส่ไปแทน เราต้องการใช้ดินในการปลูกต้นไม้นะฮะ อืม ปลูกต้นไม้ไว้ตรงส่วนมุมๆแล้วกันฮะ อ้าว รอรอให้ต้นนี้โตก่อน อุ๊ย แอปเปิล อื้อหือ กำลังหิวเลย แงบก่อน แงบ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  อ่า อิ่ม โอ้ ได้มาอีกแล้ว โอเค ก็จะเอาดินมาปลูกต้นไม้ แหวบ แหวบ โอเค โดยที่ต้องให้มันห่างๆกันนิดนึงนะ โอเค ต้นไม้เราจะ ปลูกไม่ไม่โตสักทีวะ นี่นะ ปักนี่เลย สี่มุมของบ้าน มีปลูกต้นไม้หมดเลย อ้อ เดี๋ยวดูอยู่กับธรรมชาตินะ ดูกัน <laughs> ถอยถอยหลังไปนี่ตกนี่ หมดหล่อเลยนะฮะ โอเค ตีต่อไป โอเคครับ เหมือนเดิมครับ ผมก็จะตัดฉากตอนที่ cobblestone มันเยอะๆหน่อยนะฮะ เอาละท่านผู้ชมฮะ ผมก็ขุดมาสักพักแล้วนะฮะ โอเค เราจะไปเก็บ แวบ อ๋อ โอ้ ได้แอปเปิลด้วย เยี่ยม โอเค เราได้มา ทั้งหมด หกสิบห้า เม็ดนะฮะ นี่มี cobble หกสิบห้า แล้วนะฮะ ตรงนู้นเหลือ creeper นะ ซึ่ง อ้าว ไอเทมหาย อุ้ย creeper มา อ่า เราไม่มี อาวุธไปสู้มันนะฮะ ผมจะข้ามไปฝั่งโน้นนะฮะ ทะเลทราย เดี๋ยวต่อ เลงก่อนนะครับ จากจุดนี้ จากจุดนี้เลย ถอยหลังยาวๆนะ แวบ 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 ต่อไปเรื่อยๆฮะ อืม เสียวไข่จริงๆ เอ๊ะ ไกลจัง ว้าว ว้าว มีหีบ อย่างนี้ต้องรีบไปนะฮะ หมดไปกี่อันเนี่ย โอ้ หกสิบสี่อัน จะเหลือสักเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ไกลจริงๆเลย นะฮะ ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย รอหน่อยหีบน้อย ข้ากำลังมา โอเคฮะ อีกนิดเดียว เหลือเก้าอันนะฮะ โอ้ ถึงแล้ว แม่พอดีเลย หมด มีสี่อัน เราจะเปิด แวบ อ้อ The Obsidian โอ้ my god เมลอน โอ้ เราจะเริ่มทำฟาร์มแล้วครับ พัมกิน โอ้ ยอดเยี่ยม เอานี่กลับบ้านด้วย โอ้ ตียาก อ่า อันนี้เหรอฮะ อืม มันก็น่าไปใส่ตรง Monster Respawn นะเนี่ย อืม เดี๋ยวมาขุดเอาละกันครับ โอเค กลับที่บ้านก่อน โอ้โห ยาวมาก มองไกลๆดูเหมือนใกล้นะ อ๋อ กินแอปเปิลก่อนนะ เอ๊ะ แอปเปิล เอาไปผลิตเป็นเม็ดไม่ได้นะฮะ เงียบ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  นี่เป็น melon seed นะ โอ้ย seed กันเลยทีเดียว โอเค โอเค ตรงนี้เราก็จะมา ทำฟาร์ม เป็น stick แล้วก็ เป็นเสียมนะฮะ wooden อ่า ทำสัก ติดน้ำตรงนี้เลย แวบ นี่คือ pumpkin นะฮะ เพื่อมันจะได้มาตรงนี้นะฮะ นี่ ตรงนี้เมลอนนะฮะ เมลอนเนาะ อืม เมลอนขึ้นมาเป็นลูกเลยนี่หว่า โอเค เรียบร้อย เกี่ยวกับการทำฟาร์ม เก็บอุปกรณ์กลับไป obsidian เก็บไว้ อ่า ไม้โอ๊กกับต้นโอ๊กนะฮะ ก็ ice bucket เก็บไว้ก่อน อืม ต้นไม้นี่ก็นานโตจัง เฮ้ย monster เนี่ย ไปหมดแล้ว เราจะไปเอา เอ่อ ต้นกระบองเพชรนะฮะ ขุดหินกัน โอเคครับ นี่เอาสัก ตอนนี้ก็พอแล้ว สิบสาม อันนะฮะ ซึ่งต้นกระบองเพชรนี่ต้องปลูกเฉพาะบนทรายเท่านั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาดินไปด้วยนะฮะ เฮ้ย เอาทรายไปด้วย อ่า พูดเพียด เราจะเอามือต่อย กันเลย อืม เก็บมา โอ้ย โอ้ย ทุบเป็นชาติเลย อืม โอเค เก็บกล่องกลับบ้าน ตอนนี้เริ่มจะมืดลงแล้วนะฮะ ตอนนี้รู้สึก มอนสเตอร์ไม่มีฮะ อุ๊ย ลืมทราย กำ ลืมน้องทราย คุณแม่ขอร้อง ขอร้องว่าอย่าลืม เงียบ เงียบ เอาไปทำไมซะเยอะ โอเคครับ เอาไปสักแค่นี้พอ เผื่อสร้างกระจก โอเคครับ เราจะต้อง วิ่งไป เดี๋ยวมืดแล้ว อุ้ย ไม่มีไฟซะด้วย กำ เดี๋ยวเผาไม้ โอเค อุ้ย อุ้ย ล่วง อ้า ลาก่อน เอาละ หลังจากตกแล้วก็ เจ็บหนักนะ บอกได้คำเดียว อื้อหือ ตกทีตายไปสามรอบเลยครับ โอ้ my god ตรงนั้นมี มันมี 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 สเกลตันซอมบี้ โอ้ แล้วไม่มีอะไรเลย โอ้ โอ้ เดี๋ยวแรกเรา ขุดดินมาก่อนนะ โอ้ เกือบตายเพราะตัวเอง ซึ่ง เราจะกันไว้ก่อนนะ อิชิบ โอ เคขุดดินจากบ้านกันไว้ก่อนนะฮะ อ้อ อุ้ย ยังมาได้อีก อย่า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 อืมสู้กับใครไม่รู้อืม รู้รู้จักไหมเนี่ยเออเอ็กพอประมุกเนี่ยไม่เกี่ยวเราเล่น อ้าว เส้นยงเส้นใหญ่ก็ไม่ดรอป อุ้ยแมงมุมมันโดดสูงนะฮะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะฮะ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งนะฮะ จากริวจิตหงุดเงี้ยว เนี่ยครับเราก็ทำได้เพียงแต่รอนะ กูว่ารอต้นไม้นี่มันโตเมื่อไหร่มันจะโตเนี่ยฮะ เอาละท่านผู้ชมนะผมก็รอจนง่อยแดกนะฮะผมว่าผมจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ เดี๋ยวเราต้องการต้นไม้นะ ก็จะเอาไม้ท่อนมาทำเป็นสติ๊กนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายแจ้